สวัสดีทุกคนสาวก Mavel Snap ทุกคนนะครับ วันนี้น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่า deck สุดท้ายที่เราจะมารีวิวกันนะครับ ไม่ใช่สุดท้ายหรอก แต่เป็นสุดท้ายที่ดองมานานนะครับ ก็คือ deck สันโดษนะครับ อ่า deck นี้มีความสามารถอย่างไรนะครับ นะก็จะเป็น deck ที่ค่อนข้างปัญญาอ่อนไม่ใช่นะครับ ไม่ชอบนิสัยของผมนะครับ ชอบอยู่คนเดียวนะครับ นะก็จะเป็น deck ประมาณนี้นะครับ ก็จะมา combo ก็จะเหมือน deck ก็จะเหมือนพอๆกับ deck นักสืบนะครับ ที่มี Yellow Gadget นะครับ Nick Fury แล้วก็ The Collector ซึ่ง deck นี้ก็เช่นเดียวกันครับ แต่เราจะเพิ่ม Moon Girl เข้ามาด้วยนะครับ กับ David Dinosaur นะครับผม นะ การ์ดนี้นะครับมีทั้งหมด สี่ ใบนะครับจำเป็นต้องมีใน สี่ ใบก็คือ Moon Girl David Dinosaur Nick Fury และ The Collector นะครับ มีแค่ สี่ ใบ Killmonger นะครับ เอาไว้ปั่นป่วนนะครับ ทำลายการ์ดหนึ่ง Energy ทั้งหมด ซึ่ง หนึ่ง Energy เราไม่มีนะครับ อันนี้ชางชีครับ ทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่ที่มี เก้า พลังต่อสู้ขึ้นไปนะครับ อ่า ก็ไปปั่นป่วนได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือเป็นเคเบิลที่สามารถนำการ์ดล่างสุดจาก deck มาอยู่ในมือเราก็ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ มาอยู่ในมือเราก็ได้นะครับ ก็คือประมาณว่าจะเป็น deck ปั่นป่วนซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีคอโคซัสที่ไว้เป็นแท้งแนวหน้านะครับ ไม่สามารถทำลายย้ายหรือลดพลังต่อสู้ได้นะครับ ถ้าอยากเห็น combo นี้แล้วไปชมเลยไป มาครับ ตาที่หนึ่งนะครับ เอ็ม เอ็น ไอ โอเคครับ มาดูกันว่า โอ้โห ใน turn ที่ห้าการ์ดทุกใบต้องลงที่นี่ โอเค รู้แล้วเล่นสนามแรกแหละ Nightcrawler สนามที่สองครับ อือหือ The Collector ขอร้อง ไม่มาว่ะ ปัญญาละอย่างเงี้ย ตอนนี้คือปัญหาเลยแหละ ได้อะไรมานี่ Multiple Multiple Man โอ้ มาทำไมโว้ตายแล้ว Multiple Man เหรอมาทำอะไรได้ เราน่าจะเก็บ deck ไว้นะเนี่ย คอโคซัสโหว่าแล้วสกอร์เปียนจริงด้วยวอนเจ้า ต่อไปน่าจะโดนไอรอนเฟิร์สเนาะ เดวิดมาแล้ว โอเค เจสสิก้าโจนเลยตรงนั้น ตึงๆ turn ห้าลงนิกฟิวรี่มั้ง ได้อะไรอะ มูนเกิร์ลอะ เอาไปเถอะมูนเกิร์ล ไม่ได้ใช้หรอก อืม คอ นิกฟิวรี่ ไฮมัสลีดเดอร์ หุ้ย น่าสนใจว่ะ แต่ไม่ได้ เพราะ เพราะมันที่พ่อแมน มันเหลือสอง ลีดเดอร์ดีไหมวะ ระแวงนะเนี่ย เอาลีดเดอร์มา ก๊อปปี้ข้างๆตรงไง มาอยู่ฝั่งคุณ แปดเหรอ เพราะว่าเดวิดไดโนเสาร์อาจจะ work กว่า ไป ฮาร์คมาสเตอร์ ปึ๊บ ตึกตึง จุกจุก อือหือฮาร์คมาสเตอร์สองใบ จุกจุก จุกจุก หุ่นยนต์แท้งเหรอ เดวิดไดโนเสาร์หน่อยไหมน้อง <laughs> ยังไงชนะอยู่แล้ว ไม่อยาก snap ครับ กลัวเอาช้างชีมาต่อย ถ้าเครื่องมีกระแหลกหรือกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมอัปเดตเครื่อง Samsung เนาะ เครื่องนี้ที่ผมอัดนี่แหละ มันอัปเดตตลอดนะครับ มันก็อาจจะกระตุกบ้างนะครับ คนญี่ปุ่นนะ หรือว่าคนเกาหลีก็ไม่รู้ น่าจะคนญี่ปุ่น โอ้โห ฮักครับ เป็นวาเรียพิเซลด้วย โอเค เนี่ย พี่ฮัก จริงๆเอามาใส่เล่นๆนะเนี่ย เอาไว้เกียนนะ มีคิวมองเกอร์ turn สองน่าจะลงเคเบิลนะ ผมว่า จริงๆเล็กเนี้ยเล่นได้เลย เพราะว่ามันก็โกงอยู่แล้ว แต่การ์ดเรา Energy มันค่อนข้างสูง แสดงว่าเขาไม่ยอมลงนะเนี่ย อืม จุกๆมา ชางชี เหมือนเขาไม่ยอมลง ได้อะไรวะรอบนี้ พอได้ Spider Woman อือหืออุ้ยน่าสนใจว่ะ จำเป็นต้องจบเกม อุ้ยพอได้เลยว่ะ เฮียแล้ว ไม่ใช่ละมั้งเนี่ยเฮีย จบเทิร์นไปไอรอนฮาร์ทำไม่ได้ลงการ์ดใบเดียวอะประเด็นอะ โอ้ย โอ้ย อือหือจุกจุก สกอร์เปียนสองใบเหรอน้อง น้องคิดอะไรอยู่อะน้อง เยลโล่แกดเจ็ต นิฟิวรี่ หรือว่าสไปเดอร์วูแมนดีวะ เอาลิฟิลี่มา สตอม เรียบร้อยนะ สองสาม ยอมครับไม่ไหว เขาเล่นสกัดอย่างเดียวเลยอะ สกัดไม่ให้เราเล่นน่ะสกอร์เปียนลบสองมาเมดโอ้โหโคตรเกรียน มาครับตาที่สาม เด็กนี้ที่เน็ตไม่ค่อยมีอะไรครับ เพราะว่ามันเล่นยากนะครับ แล้วอีกอย่างนึงคือ energy มันสูง นะครับ หมุนเกลียวห้าด้วยประเด็นอะ ซีโร่ต่อไปน่าจะเป็นบี้มอมั้ง เคเบิลเหมือนกัน ได้ปะ จึ๊บ โหมินิมอลเหี้ยโคตรฉลาด ดีนะไม่เราลง โอกาสเสี่ยงโดนลูกบาสูงมาก ลงยัดเลย เวนอมฮะ ฮะกูยังงงเอาเวนอมมาทำไม เอาเวนอมมาทำไมเพื่อน นั่นไงโอ้โห โอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้ ชิบหายแล้ว เอาไงดีวะ มีผมว่าน่าจะมีวิธีปั๊ม สูตรอยู่ ต้องยอม กูเล้มปั๊มไอรอนฮาร์ดมาดิ <laughs> มีวิธีคิดแล้ว <laughs> ข้าคิดออกแล้ว ไซล็อก สกอร์เปียน อะไร you know you know way เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เว้ย ต้องไอรอนฮาร์ดก่อน โอ้ โอ้ย ไอรอนฮาร์ด buff สามใบ นี่ <laughs> ปั๊บอย่างเดียวเลยอะ ปั๊บอย่างเดียวเลยอะ <laughs> โคตรจุกๆอะบอกเลย ฟืบแปด <laughs> The Collector แปดแล้ว ปึก สิบ <laughs> เฮียมาจิก โอ้โห เอาวะ โอเค พอละ พอละ <laughs> ชิวๆเลยนะฮะเนี่ย แล้วก็ Nick Fury เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนเดิมดีกว่ามั้ง โหมันเลยทีเนี้ย บอกเลย The Collector กูปั๊มยาวอะ ไอเอาฮาร์ด ไอรอนฮาร์ดก่อน ไอรอนฮาร์ดก่อนนะ <laughs> นี่ ต้องอย่างนี้ โอ้โห โคตร โคตรโกง <laughs> ต่อไปเราก็ลง เลสกัดเพื่อ <laughs> ปั๊ม damage ปั๊ม damage อย่างเดียว สิบสี่ เอาอะไรมา คิวมองเกอร์ ชนะแล้ว โอ้ เหี้ยความคิดดีเอาไอรอนฮาร์ด combo The Collector ชังชีแน่ผมว่า เซล่า และคูณ <laughs> ชนะ ชนะแบบ เพราะลูกบาลเลยนะเนี่ย โอ้โห combo ไอรอนฮาร์ดถึงสำลิดผล สิบหน่วย Collector สิบสี่ เอบิดี้มอสิบห้า รวมกันเกือบสี่สิบอะบวกเลสกัดอีกอะโอ้โหโคตรโปเหี้ยร้อง ร้องกันเป็นแถว นะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วพบใหม่คลิปหน้าครับ